เปิดหกคู่ดาราเพื่อนสาวคบผู้ชายต่อกันไม่สนเรื่องในอดีตเรียกได้ว่าดารานางเอกสาวมักคู่กับไฮโซหรือพระเอกคนดังเสมอ เพราะฝ่ายหนึ่งก็โปรไฟล์แน่นทั้งฐานะครอบครัวการศึกษาหน้าที่การงาน ขณะที่ฝ่ายดาราสาวก็มีความสวยเก่งมากความสามารถและเป็นที่รักของผู้ชม ซึ่งไม่แปลกที่จะดึงดูดกันและกัน โดยแน่นอนว่าในวงการบันเทิงนั้นก็ไม่ได้กว้างมากมายนักทำให้บ่อยครั้งดาราสาวบางคนก็มักจะคบผู้ชายคนเดียวกันกับเพื่อนสาวในวงการเสมอ และแน่นอนว่าทั้งคู่ก็มีสัมพันธ์อันดีต่อกันเสมอ ไม่ได้จบไม่สวยแต่อย่างใดแถมบางรายก็มีรูปคู่สนิทสนมไม่สนอดีตที่ผ่านมาอีกด้วย โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดหกคู่ดาราสาวที่คบผู้ชายคนเดียวกัน และมีใครบ้างนั้น มาเริ่มที่คู่แรกนั่นคือวุ้นเส้นวิริฒิภาและแต้วณฐพรที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการที่สนิทกันพอสมควร โดยทั้งคู่มักจะมีรูปคู่กันบ่อยครั้ง โดยหากใครหลายคนติดตาม ก็มักจะพบว่าแฟนคนปัจจุบันของสาวแต้วอย่างไฮโซนายเคยคบหาดูใจกับสาววุ้นเส้นมาก่อน โดยสาววุ้นเส้นได้เปิดใจกับรายการดัง และก็ตอบดีมากด้วยน้ำเสียงสดใสบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วทั้งคู่ก็เป็นน้องก็แสดงความยินดีด้วยที่คบกัน ต่อมาคู่ที่สองนั่นคือสาวอั้มพัชราภาและน้ำชาชีรณัฐที่เคยคบหาผู้ชายคนเดียวกันนั่นคือไฮโซโพกประธานวงพรประภาทายาทรุ่นที่สามของสยามกลการอุตสาหกรรม บริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทยและยังมีกิจการโรงแรมสุดฮิปโรงแรมที่โดดเด่นด้านการออกแบบปัจจุบันผู้บริหารหนุ่มคนนี้เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ถึงห้าบริษัทอีกด้วยเรียกได้ว่าแม้จะเป็นแฟนเก่าไปแล้วทั้งคู่แต่ต้องบอกเลยว่าไร้ซึ่งปัญหาความสัมพันธ์เพื่อนสาวต่อมาคู่ที่สามนั่นคือพิงกี้สาวิกาเชียเดชและสาวนัทมีเรียที่สาวพิงกี้เองนั้นเคยคบหากับหนุ่มอ้ำอธิชาติก่อนจะออกมาจบความสัมพันธ์และหนุ่มอ้ำเองก็ได้คบหาจนแต่งงานกับสาวนัทมีเรียซึ่งเหมือนว่าทั้งคู่เองจะจบกันด้วยดีและไร้ปัญหาเพราะสาวพิงกี้และสาวนัทก็ยังมีผลงานให้ทำร่วมกันเสมอต่อมาคู่ที่สี่นั่นคือสาวแมทพิรณีและสาวแอฟทักษอรหลังจากสาวแอฟเลิกสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ซึ่งในตอนนั้นเองสาวแมทก็ได้คบหาดูใจกับหนุ่มสงกรานต์หลังจากเลิกสาวแอฟได้ไม่นานเรียกได้ว่าคบต่อเพื่อนสาวในวงการแบบไม่ได้สนใจเรื่องในอดีตของอีกฝ่ายเลยทีเดียวต่อมาคู่ที่ห้านั่นคือสาวจักรจันทร์อัมคำสิริและวุ้นเส้นวิริฒิภาที่เคยคบหาพระเอกดังของยุคอย่างชาคริตแย้มนามที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะคบผู้ชายคนเดียวกันแต่ทั้งคู่ก็เหมือนจะไร้ปัญหาเพราะเห็นได้จากภาพที่ถ่ายรูปคู่กันอย่างสนิทสนมนั่นเองต่อมาคู่ที่หกนั่นคือนางเอกสาวสุดฮอตแพนเค้กเขมนิจและสาวเบลล่ารานีที่เคยคบพระเอกดังอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์ที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนทั้งคู่จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะทั้งคู่เองก็เคยร่วมงานกันมาแล้วนั่นเอง